หายใจออกยาวๆหายใจยาวอายุยืน หายใจสั้นอายุสั้น หายใจยาวอายุยืน โอ้โห
ฮ่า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  ฮ่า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  ฮ่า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  โอ้โหโอ้ โห โอ้โห ฮ่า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  ฮ่าโอ้ฮ่า ฮ่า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  ฮ่าโอ้ฮ่า ฮ่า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  Very good. ฮ่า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  Very good, very good. ฮ่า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  ฮ่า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  โอ้โหโอ้โห ฮ่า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 
อันนี้เป็นสัจธรรมของ จักรวาลนี้โลกใบนี้พ่อรักลูกแม่รักลูกเสมอ อภัยให้ลูกเสมอพ่อแม่เข้าใจแล้วพ่อแม่รับคำขอขมาของเราแล้วลูกทุกคนครับพวกเราสาธุครับสาธุเราได้บุญแล้วนะครับเราปลดล็อกเวรกรรมกับพ่อแม่แล้วพ่อแม่อโหสิกรรมให้เราแล้วครับกราบขอขมาอโหสิกรรมพ่อแม่เนาะโอเคดีมากขอบคุณพ่อแม่ขอบคุณพ่อแม่ แล้วเราก็ขออโหสิกรรมให้พ่อแม่ด้วยในสิ่งที่พ่อแม่ทำไปด้วยรักและปรารถนาดีกับพวกเราพ่อแม่อาจจะทำให้พวกเรามีความทุกข์อกทุกข์ใจทำให้เราไม่สบายใจอันนี้เป็นเศษกรรมของพ่อแม่เรากราบอโหสิกรรมให้พ่อแม่ด้วยอโหสิกรรมให้พ่อแม่เนาะ อโหสิกรรมพ่อแม่ครับดีมากดีมากรักตัวเองรักตัวเองหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆดีมากหายใจสั้นอายุสั้นหายใจยาวอายุยืน ต่อไปนี้เราจะรักกายนี้ขอบคุณกายนี้ ขอบคุณครอบครัวขอบคุณลูกเมียขอบคุณภรรยาขอบคุณสามี ที่มาเป็นคู่ชีวิตเรา อดีตที่ผ่านมาเคยทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นกรรมต่อกัน ขออโหสิกรรมให้กันและกันณวันนี้เวลานี้ชั่วโมงนี้ตอนนี้เดี๋ยวนี้ทันทีและตลอดไป ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณบริษัทของเรา ขอบคุณองค์กรของเรา ขอบคุณ STJ บ้านหลังที่สองของเรา ที่ให้พวกเราได้มีอาชีพ มีหน้าที่ มีงานดีๆให้ทำร่วมกัน ขอบคุณพี่วัด ขอบคุณพวกเราทุกคนที่มาเป็น STJ STJ คือพวกเราทุกคน พวกเราทุกคนคือ STJ และปีหน้า สาธุสาธุขอให้วันนี้ ตั้งแต่เวลานี้นาทีนี้เป็นต้นไปให้พวกเราชีวิตดีมีมงคลทุกคนทุกท่านเทอญสาธุสาธุ